พลูคาวคืออะไร หลายคนอาจจะรู้จักแต่หลายคนก็อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ พลูคาวเนี่ยเป็นพืชล้มลุกขนาดเล็กครับที่พบได้ทั่วไปในแถบทวีปเอเชีย แถบเทือกเขาหิมาลัยไปจนถึงเวียดนาม ญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยบ้านเราด้วยนะ เพราะเป็นผักพื้นบ้านทางภาคเหนือแล้วก็อีสานครับ มีกลิ่นคาวทั้งใบแล้วก็ต้น รสชาติจะคาวขื่นเผ็ดร้อนครับ แต่ว่าสรรพคุณเนี่ยของพลูคาวต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆจริงๆนะครับ ตามตำรายาไทยบริเวณทั้งต้นนะครับ จะมีรสเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นคาวเหมือนคาวปลาครับ มีฤทธิ์เป็นยาเย็น แก้กามโรค แก้น้ำเหลืองเสีย ช่วยทำให้แผลแห้ง ออกฤทธิ์ต่อปอดและตับ ใช้เป็นยาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ขับปัสสาวะ แก้บวมน้ำ รักษาปอดอักเสบเป็นหนอง หลอดลมอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบ แก้ไอ ช่วยรักษาการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ไตอักเสบบวมน้ำ ลำไส้อักเสบ เต้านมอักเสบ หูชั้นกลางอักเสบ แก้โรคบิด แก้ริดสีดวงทวาร โอ้โห ประโยชน์เยอะจริงๆครับ มากมายจริงๆ แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะการใช้ภายนอกเนี่ยสามารถใช้แก้พิษงูได้ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อย แก้โรคผิวหนังกลากเกลื้อน ฝีอักเสบ ผื่นคัน ลมพิษ และก็ยังมีงานวิจัยทั้งในไทยและต่างประเทศนะครับ พบว่าน้ำมันหอมระเหยในพลูคาวเนี่ยสามารถยับยั้งเชื้อไวรัสที่เป็นสาเหตุของไข้หวัดใหญ่และก็โรคซาร์สได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ครับยังมีฤทธิ์ต้านไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคเริมและไวรัสเอดส์นะครับ ในหลอดทดลองได้อีกด้วย นอกจากประโยชน์สรรพคุณที่มากมายแล้วนะครับ ยังมีข้อห้ามและข้อควรระวังครับของการทานพลูคาว ถ้าเราทานพลูคาวมากจนเกินไปอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงได้ก็คือพลูคาวเนี่ยมีฤทธิ์ทำให้หายใจสั้นและก็ถี่ขึ้นครับ อาจทำให้อาเจียนหรือหากนำมาใช้เป็นยารักษาภายนอกในปริมาณที่มากเกินไปครับ อาจทำให้เกิดอาการแพ้ที่ผิวหนังได้ โดยมีอาการเกิดผื่นคันครับ หรือแผลพุพองได้เช่นกัน ดังนั้นครับในการที่จะเลือกกินพลูคาวเนี่ยหรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของพลูคาว ก็ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมตามตามที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์และก็เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ตัวคุณเองครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพของคุณให้ดีในทุกๆวัน สวัสดีครับ